นะคะพี่เจ๊แป๊บนึงนะคะพี่พี่พร้อมแล้วบอกได้นะคะ
ไปไปพร้อมไหม นะครับอ่ะพี่เจี๊ยบครับอยากให้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
อ่า ค่ะงานในวันนี้นะคะเราจัดขึ้นในธีมของ Ultra V Futuristic ไนน์ ก็คือเป็นการเอ่อฉลองครบรอบ เก้า ปีของบริษัท Ultra V ค่ะแล้วก็เป็นการที่จะบ่งบอกว่าเรากำลังก้าวไปสู่ในยุคของอนาคตแห่งความงามค่ะก็บริษัท Ultra V นะคะบริษัทนำเข้าเครื่องมือแพทย์ความงามค่ะตั้งแต่ เก้า ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะเราก็มีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาตลอดนะคะโดยการพัฒนาของดรควอนฮันจินจากประเทศเกาหลีค่ะโดยเรามีบริษัทแม่อยู่เกาหลีแล้วก็มี distributor ทั่วโลกกว่า สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะเราเจ๊ขออนุญาตโปรโมทในเรื่องของแคมเปญที่เราร่วมทำกับคุณหมอในคลินิกต่างๆนะคะก็คือเช็คแท้ให้ชัวร์หน้าไม่พังลุ้นไปปังกับอาจารย์คฑาที่ฮ่องกงค่ะวันนี้เจ๊ก็ฝากฝากถึงผู้บริโภคทุกท่านนะคะมันอาจจะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ให้ผู้บริโภคทุกท่านตรวจสอบยาที่ฉีดบนหน้าเรานะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบว่ายานั้นเป็นยาอะไรฉีดแล้วปลอดภัยไหมเป็นยาแท้หรือเปล่านำเข้าโดยถูกต้องหรือเปล่าค่ะแคมเปญนี้เลยจัดขึ้นมาเพื่อให้กับผู้บริโภคทุกท่านได้ตรวจสอบยาก่อนฉีดเข้าหน้าเราค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตนะ
แล้วก็ คอนเสิร์ตใช่ไหม
คอนเสิร์ต
ก็คอนเสิร์ตของวันนี้ใช่ไหมคะก็วันนี้เราจะมีมีน้องนายมานะคะน้องนายน้องนายก็จะมามินิคอนเสิร์ตกับเราแล้วก็จะมี talk นิดนึงนะคะแล้วก็จะมีแล้วก็จะให้คุณหมอทุกท่านร่วม dance ไปกับเรากับพี่ชาค่ะวันนี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะบริษัทอุลตร้าวีครบรอบเก้าปีค่ะ
ไม่มีอะไรครับ
พี่ปอเขาตื่นเต้นค่ะ
ตามตื่นเต้นตามตามเนี่ย
ก็งงมากเลยว่าพี่เขาเป็นพิธีกรนะคะเนี่ย
อ่ะพี่ด้าครับ
ค่ะอวยพร
ไว้ก่อน
ค่ะก็ครบรอบ เก้า ปีแล้วนะคะ ก็ขอให้แบบอุลตร้าวีไทยแลนด์นะคะ อยู่กับประเทศไทยแล้วก็เรียกได้ว่าเอ่อนำเข้าเอ่อเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำให้แบบคนไทยเราสวยขึ้นค่ะ ชอบมากกิจกรรมนี้ว่าเช็คเลยนะ เช็คหน้าจริง
ใช่เช็คแท้ให้ชัวร์ค่ะ
เช็คแท้ให้ชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าหน้าปลอมจะทำยังไงอะ
แต่ข้างในของจริงหมดเลยค่ะ
ข้างในของจริงหมดเลยอย่างนี้
ฟิลเลอร์จริง
ค่ะ ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องเช็คหน้าปลอมแล้วเราจะได้สวยแบบว่าสวยด้วยแบบหน้าจริงเราได้แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้กับอยู่คู่กับประเทศไทย แล้วก็นำเข้าเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่พี่เจี๊ยบฝากหน่อยครับสำหรับข้อมูลข้อมูลสำหรับใคร
พี่ปอ ค่ะค่ะ
ช่องทางการติดต่อ
สำหรับข้อมูลเอ่อสามสามารถเข้าไปเช็คผลิตภัณฑ์ได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อัลตร้าวีไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะหรือจะเข้าไปเช็คเอ่อเข้าไปแชทกับเราได้ที่ ไลน์ แอท อัลตร้าวีไทยแลนด์ ได้เลยค่ะสามารถเช็คได้ว่าคลินิกไหนโรงพยาบาลไหนใช้สินค้าของเราบ้างนะคะเพื่อเป็นการ recheck อีกทีว่าว่าที่เนี่ยใช้อะไรอะไรยังไงแล้วก็ทุกกล่องของยาผลิตภัณฑ์เราจะมี คิว อาร์ code ค่ะให้เช็คว่าอันนี้เป็นยาแท้หรือเปล่ามีมีให้เช็คหมดเลยค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับที่อินเสิร์ตนะครับ
ะ
ขอบ